ปลูกยังไงให้มันโตเร็วๆแล้วก็ไม่ตายด้วยใช่ไหม มาดูอันนี้เป็นผักหวานรุ่นเดียวกันนะ อันนี้เป็นผักหวานรุ่นเดียวกันเลย ตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงวันเนี้ย ต้นเนี้ยกับต้นเนี้ยอายุ2 ปีเท่ากันนะครับแต่ทีนี้ ต้นนี้เอาลงดินก่อนนะครับเอาลงดินก่อน วิธีการเอาลงดินของเราเนี่ย วิธีการเตรียมหลุมเนี่ยคุณเห็นไหมว่ามันโตต่างกันเยอะขนาดไหนใช่ไหม มีเห็นต้นมันไหมเข้ามาซูมใกล้ๆหน่อยได้ไหม ดูต้นมัน <laughs> ต้นนี้แค่นี้เอง นะครับส่วนต้นนี้นี่อันนี้คือรุ่นเดียวกันนะ เนี่ย อายุประมาณ2 ปีเดี๋ยวอีกปีหน้าก็เริ่มกินได้ละนะครับปีที่3ก็เริ่มกินได้ละทีเนี้ย จะบอกเทคนิควิธีการปลูกยังไงให้มันโตเร็วๆแล้วก็ไม่ตายด้วยใช่ไหม เราเลือกต้นที่มี พี่เลี้ยงมานะครับอันนี้อันดับแรกคือพยายามหาต้นที่มีพี่เลี้ยงด้วยมันจะโตเร็ว แล้วทีนี้พี่เลี้ยง ต้นไม้พี่เลี้ยงเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่3 ต้นมีชะอมมีแคแล้วก็มะขามเทศนะครับก็พยายามเลือกให้มันมีไม้พี่เลี้ยงด้วยทีเนี้ย ที่สำคัญตรงนี้เทคนิคเวลาปลูกให้มันโตเร็วเนี่ย ปกติแล้วส่วนมากคนจะปลูกก็จะขุดหลุมประมาณเท่ากับกระถางมันนั่นแหละใช่ไหม แต่อันเนี้ยของเราจะ ขุดลึกประมาณ40 เซนแล้วก็ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ50 เซนเป็นอย่างต่ำนะยิ่งกว้างยิ่งดีความกว้างเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้นไม้เนี่ยต้นพืชเนี่ยเวลาเขาโตขึ้นมาใช่ไหม เวลาโตขึ้นมารากเขาจะแตกหน้าดินนะ แตกออกไปด้านข้างแบบนี้บางส่วนทะลุ ลงไปข้างล่างใช่ไหมส่วนมากจะรากหากินก็จะอยู่หน้าดิน ถ้าเราขุด กว้างๆเนี่ย มันจะมีอาหารให้เขากินตลอด ทีนี้ เวลาเตรียมดินของผมเนี่ยในหลุมเนี่ยทำอะไรบ้าง ในหลุมเราใช้เป็นใบไม้ใช้เป็นมูลสัตว์ ใช้เป็นใบไม้ใช้เป็นมูลสัตว์1 ต่อ 1เลยนะ สมมุติว่าเราขุดหลุมไป50 เซนเนาะลึก40ใช่ไหม แล้วทีนี้เราเอาดินออกให้หมด เหลือไว้ประมาณครึ่งหนึ่งทีนี้เราเอาอินทรีย์วัตถุลง ถ้าให้ดีผมแนะนำเป็นขี้ไก่อันนี้ใช้ขี้ไก่นะโตเร็วมากเลยมีขี้ไก่มีใบไม้ใส่ให้มันเต็มหลุมเลยแล้วก็พรวนดินแล้วก็รดด้วย EM ทิ้งไว้สัก2 เดือนแล้วค่อยมาปลูกนะครับเนี่ย ก็จะได้ต้นแบบนี้แหละโตเร็วมากเลยเนี่ย ผลลัพธ์ไอ้ต้นอันนี้ต้นอายุเดียวกันนะอายุเท่ากันนะที่ยังไม่ลงดินกับต้นที่ลงดินแล้วดูอันนี้ก็ได้เนี่ยต้นชะอมต้นที่ลงดินกับต้นที่อยู่ในกระถางมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการปลูก โอเค เดี๋ยวจะพาไปต่อเรื่อง การเลือกต้นใช่ไหม คือจะบอกว่าในแปลงเนี้ยผมทำเกษตรแบบผสมผสานกันนะครับ มีทั้งหมดเลย ทั้งพืชทั้งผักกินได้มีโซนป่าโซนอะไร ทำไว้เยอะเลยมีพื้นที่อยู่ 14 ไร่นะครับ ก็เราก็จะแบ่งแบบปลูกแบบ ผสมผสานอ่ะ มีทุกอย่างเลยเป็นโซนป่าเราก็ทำนะ แล้วก็พวกพืชไร่พืชสวนเราก็ทำนะครับ แล้วก็พวกพืชผักอะไรแบบนี้เราก็ทำ ของเรา ทำเกษตรแบบ กระจายความเสี่ยงอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกัน เราค่อนข้างทำหลากหลายนะครับ แล้วก็เราไม่ได้ไปขายเองนะ ส่วนมากแล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมารับเอาที่สวนเลย อย่างมะนาวแบบเนี้ยเราก็ ทำส่งให้กับ Amazon นะครับ มี Amazon นี่แหละเป็นลูกค้าประจำแล้วก็พวกแม่ค้าเขาก็จะมารับซื้อมาเก็บที่สวนเลย มาเก็บเองแล้วเอาไปขายแบบเนี้ย เราก็ ประมาณนี้ครับคร่าวๆคือผมเล่าไม่หมด แล้วเดี๋ยวผมจะมาทยอยทำคลิปให้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิด อันเนี้ยผมเพิ่งมาทำใหม่ๆเลยหัดทำคลิปใหม่ๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับยังไงผมขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวจะพัฒนาเดี๋ยวกำลังจะพัฒนากำลังฝึกอยู่นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> สวัสดีครับ